สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาอีกแล้วครับเวอร์วังอลังการครับวันนี้วันนี้เราได้ปลาทูสดมาครับด้วยเพื่อนๆอยู่อเมริกามีกินทุกอย่างครับอยู่ที่เราหาของมาทำนะครับวันนี้เราได้ปลาทูสดมาจากเมืองไทยนะครับนี่ปลาทูสดๆเลยวันนี้จะทำต้มยำปลาทูนะครับ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆเวอร์วังอลังการ by เชฟแต่งครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกเลยครับเราล้างปลาทูให้สะอาดนะครับเพื่อนแล้วนี่นะครับเราเราเปิดเราเชฟจะใช้เชฟจะใช้ทำแบบสไตล์บ้านนอกสไตล์แบบสุพรรณบ้านเชฟเลยครับบ้านๆเลยครับเราก็จะเอาพวกหอมหอมแดงนะครับแล้วก็พริกพริกแห้งแล้วก็ใบมะกรูดนิดหน่อยไปเผาก่อนนะครับเพื่อนพริกแห้งพริกสดนะครับไปเผานิดหน่อยนะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำน้ำสต๊อกที่เราต้มเอาไว้นะครับจะเป็นน้ำโครงไก่ก็ได้ครับน้ำต้มซุปนะครับต้มเอาไว้เราก็ใส่ไปเลยครับใส่ไปก่อนครับ พอพอเผาเสร็จครับเราใส่ไปใครชอบน้ำมากน้ำเยอะแค่ไหนก็ใส่ไปเลยครับ ต้มยำปลาทู by เชฟแต่งนะครับรอให้น้ำเดือดนะครับเพื่อนเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปอีกเพิ่มนะครับนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสดๆลงไปเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราจะใส่ปลาทูไปครับนี่แค่สี่น้ำใส่น้ำปลาครับปรุงรสด้วยน้ำปลา ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับเพื่อนๆน้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกไป นี่รอน้ำเดือดเดี๋ยวใส่ปลาลงไปนะครับเพื่อน ต้มยำปลาทูแบบสไตล์บ้านเชฟครับเชฟอยู่อเมริกาเราก็ต้องสรรหาของกินหน่อยครับเพราะว่าเราจากบ้านจากเมืองมานานเนาะ ใส่น้ำมะขามเปียกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมะนาวเราก็ใส่ได้เลยนะรอให้เดือดแป๊บหนึ่ง ใครคนที่ถามว่าน้ำมะนาวใส่เลยมันจะไม่เดือดเปล่าถ้าน้ำเดือดนะครับใส่น้ำมะนาวไปจะไม่ขมครับเพื่อนๆแต่เราเนี่ยเรารอให้น้ำมาเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับปลาทูเนี่ยที่อเมริกาจะมีสองแบบคือปลาทูที่นึ่งแล้วคือสำหรับมาทอดแล้วก็ปลาทูสดนะครับอันนี้ปลาทูสดเราจะมาใช้ทำต้มยำนะครับเพื่อนๆนี่อ่ะพอเดือดแล้วครับใส่น้ำมะนาวได้เลยเดี๋ยวเราจะมาชิมรสกัน ใครชอบรสไหนก็เติมได้เชฟชอบรสจัดๆหน่อยนะครับเพื่อน แค่นี้อร่อยนะครับ แล้วก็พอมันเดือดนะครับเราใส่ปลาทูไปเลย แล้วคราวนี้ห้ามคนเลยนะครับเพื่อนๆรอให้มันสุกเลย เราใจเย็นๆครับทำกับข้าวเนี่ยครับ ถ้ารู้เทคนิคนะมันก็จะไม่คาวไม่ขมครับเพื่อนๆ นะครับอร่อยเวอร์วังอลังการ ง่ายๆ ใครจะใส่เห็ดอะไรก็ใส่ได้นะครับ วันนี้เราก็จะใส่เห็ด เห็ดกระป๋องนะครับเพื่อนๆนี่ใส่เห็ดลงไปเลย แล้วก็รอแป๊บนึงให้ให้มันเดือด ตัดน้ำตาลนิดนึง ใส่แค่น้ำตาลหน่อยเดียวแล้วก็ใส่ผงพะโล้ไปหน่อยครับ อ่ารอให้มันเดือดเลยนะ เนี่ยคราวนี้ก็ไม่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 คาวครับเพื่อนอย่าไปคนมันนะเพราะปลาทูได้กลิ่นมันจะคาวมากแต่เราถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีทำนะจะไม่คาวแล้วก็ไม่ขมน้ำมะนาวครับ เนี่ยเราจะใช้เราจะใส่พวกหอมแดงเยอะๆนะมันจะดับกลิ่นนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย เริ่มเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ เริ่มเดือดแล้วคราวนี้ชิมรสหน่อย แบบสไตล์ลูกทุ่งมากอะลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆอะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงหอมเขียวหน่อย ใส่หอมเขียวทอด ผักชีต้นหอม ใครชอบเผ็ดก็เติมได้นะแบบ คือเรามาบอกไอเดียในการทำกับข้าวเฉยๆครับเพื่อนๆเชฟไม่มีสูตรตายตัวครับแต่ละสูตรเนี่ยเราก็มาสอนเทคนิคในการทำเฉยๆอันนี้คือต้มยำแบบว่าสไตล์บ้านนอกบ้านนอกสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับเพื่อนๆ สิบกว่าปีแล้วไม่ได้กินไม่ได้กินต้มยำปลาทูเลยครับเพื่อนๆเนี่ยวันนี้เพิ่งได้เจอปลาทูสดมา อร่อยไม่คาวครับเพื่อนอร่อย แต่พอเดือดแล้วก็จะสวยงาม ใส่พริกป่นลงไปเลยถ้าเกิดใครชอบเผ็ดนะ พริกป่นลงไปนี้เพิ่มสีสันด้วย ใส่พริกป่นไปหน่อยนึง มารีไฟเลยครับเนี่ยพอพอมาเริ่มเดือดนะเรารีไฟแล้วก็รอให้ปลามาสุก ปลามันก็ใกล้สุกแล้วครับเพื่อนๆโอเค อันนี้คือสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแป๊บนึงให้ปลามาสุกหน่อย สุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับแล้วเราก็ใส่สุดท้ายเลยใส่ต้นหอมลงไปนะต้นหอมทอด แล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่ชามแล้วก็จะโรยผักชีนะเพื่อนๆก็คือทำสไตล์แบบบ้านๆเรียบร้อยครับตักขึ้นมาเลยตอนนี้สุกแล้วนะ เราตักใส่ชามให้ดูนะ ปิดไฟครับ มันน่ากินเวอร์น้ำใสๆนะแบบบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ แค่นี้เราก็ได้มีเมนูอีกหนึ่งเมนูที่เด็ดกินแล้วต้มยำปลาทูสด ปลาทูแม่กลองนะจ๊ะปลาทูแม่กลอง เรียบร้อยครับเพื่อนๆโรยผักชีหน่อย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยต้มยำปลาทูสดสไตล์บ้านนอกสไตล์สุพรรณบุรี by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาเวอร์วังอลังการครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไปก่อนนะครับเพื่อนๆหอมมาก ดูดิไปก่อนครับเพื่อนๆบ๊ายบาย